เดี๋ยวมันติดหมด
นี่อันนี้เป่าฟองม้านี่ลูกดูสิ
แม่นี่บอกเอก
ฮะ
แม่นี่บอก
แม่บอยู่ครับ
ไอ้แนวว่าไอ้อยู่ใส่เนาะ
โอ้เอ๋ยลองโทรหาเราได้บ่ครับ
นี่ไอติม
อย่ารถเราไปทางไหนบ่เนี่ย
ติมรถด้วยมีลูกบอล
เราไปประชุมติ อ้าวไผมาจากกรุงเทพอีกบ่เอ่ย
ของในฟ้า
ไผก่อ
ไอ้ของในฟ้าลูกกาแฟ
อืมเอ้ยนางนี่บ่เป็นไปเรียนเลยเนาะเราไปเรียนเลยเนาะ
ไปเรียน
เออลองโทรหายายรถแป๊บนึงครับ
โต๊ะมีว่างหม้อด้วยมีเตาแก๊สด้วย
โทรศัพท์ไป
อ้าวไม่ชอบเป่าฟอนบ่ลูกเป่าฟอง นี่เป่าฟองอันใหญ่นี่ เป็นรูปม้า
อ่า
ไอ้ใครน่าเอาไปวันนี้นี่เอาไปหนึ่งไอ้ ลูกพี่เกียรตินะชื่ออะไรนะลูกพี่เกียรตินะ
นี่นี่นี่
อะไร
น้ำปั่น น้ำปั่นน้ำปั่น
นี่เรียกตุ๊กตาตัวใหญ่ไม่ชอบหรอลูก นี่เลยเหลือตัวเดียว เหลือตัวสุดท้ายด้วย นี่เรียกตุ๊กตาตัวใหญ่นี่นี่นี่ นี่
อันนี้ตัวใหญ่
เออ เหลือตัวเดียวเพราะว่าน้องอันนั้นเอาไปแล้ว
นี่เอาไหม มีรถด้วย
รถลูกธิดาที่เอาไปคันหนึ่ง
มีรถด้วยเข็นที่ดินด้วยใส่ของ
อันนี้คือเงิน
ใส่ของได้ด้วยเอาไหมเนี่ย
ว่านั้นชุดเลี้ยงเด็ก
นี่ใส่ของได้ด้วย
ได้รับสาย
<laughs> เราไปใส่ครับเราท่านรับสายบ่ ว้ายขันบ่ท่านรับสายลองหาเบื้องหลังบ้านมึงเอ๋ยมันมีบ่
โอ้ยอันนี้มา พูนี่
อันนี้เล่นเกมเป็น
นี่มาพูนี่
อืม
มาพูนี่เป่าฟอง
เออเลือกไปก่อนก็ได้ลูกเลยไม่ต้องรีบหรอก อันนั้นเขาเรียกอะไรนั่นน่ะ
โอ้พังแล้วอันหนึ่ง
เอียง
กดตึกตักตึกตักตึกตัก ไหลจบ
เอออันนี้ก็100 บาท ละ
พังไป
เออ อันนี้ก็100 บาทลูกไอ้กดอะไรนะ บันไดบ่บันไดอะไร
หายไม่มีชิ้นดีเลย
<laughs>
อันนี้มาอะไร
อันนี้กินไหมคะ